ลำตะกอนน้อเมนเต็มเต็ม เป็นบ้านั่นห่วงแต่แฟนกายคนไทยละของน้องนี่นา ยวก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  ยวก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  คำว่ายวกยวกอย่างนี้ก็ดัดแปลงมาเป็นโซ่ทางบังเอ้า ยวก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  ยวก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  ใส่เอ่ยคันไอ้ไปน้องแม่นทางหน้า ประมดงามเอ่ยไม่นานันพาน้องแน่เด้อ ไอเอ่ยไม้เอาทงน้องเมนเป็นแฟนไม้เอาแดงน้องเมนกว้างกว้างหน้าน้องนั้นให้อยู่กลางนา คิงบางละของน้องนี่นา อายุคนทุเทวัน ผู้ชายต้องอยู่ทางหลัง เอายกขามาขานี่ ยกคนละขาไหมเนาะ ยกมือขึ้น อ้าวยวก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  ยวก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 โอ้ยเอาแต่แอวเว้ย ใส่เอ้ยน้องวันนี้นั้นทาเล่นเป่า เทวันเอ้ยเอาเหล่านั้นมาจากตอกบ่เป็นแล้วนางเบ้าคนงามบาทจักและก็บ่ถูกคอบาทโยนั้นบ่ถูกปองมันสิเสียวและก็เจ้าใส่มือโอ้ย เจ็บมือลายเด้ อะกอยอะกอยอะกอย นี่คำดงหลวงคำโสจื้อไปเด้ออากวย อะกอยอะกอยอะกอย ไอ้เอ้ย